อ๋อ นี่ครับวิธีการยืดนะครับ อันนี้เป็นเหมือนรสสตรอเบอรี่ นี่โอ้โหมันเหมือนเส้นด้ายเส้นไหมเลย
นี่
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไบเทคบุรีนะครับ หรือว่าไบเทคบางนานั่นเอง ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีงานไทยเที่ยวไทยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ใครที่จะมาเดินงานช่วงนี้อยากแนะนำให้แวะตรงนี้ก่อน เป็นตลาดเล็กๆ อยู่ชั้น สอง ตรงทางเชื่อม บี ที เอส ถ้าลงจากรถไฟฟ้าเลี้ยวซ้ายเข้าหอก็จะมีป้ายงานเขียนว่าสุนามาร์เก็ตครับ เป็นตลาดที่รวบรวมของเด็ดของดีสินค้าอาหารร้านดังที่อยู่ในย่านสุขุมวิทบางนากว่า สามสิบ ร้านค้านะครับ มาออกบูธรวมอยู่ที่นี่ที่เดียว คือใครที่อยากหาของกินเติมพลังก่อนเข้าไปเดินในงานเนี่ยแนะนำเลยนะครับ เราสามารถเดินช้อปปิ้งเมนูที่ชอบแล้วก็มานั่งกิน วิวตรงนี้มองเห็นรถไฟฟ้าได้ด้วย เขามีโต๊ะแดงให้นั่งอารมณ์เหมือนยกย่านสตรีทฟู้ดมาไว้ที่ไบเทคบุรีเลยนะครับ แล้วก็ร้านค้าที่เขาคัดมานั้นน่าสนใจทุกร้านครับ เริ่มกันที่ร้านแรกผมมาเจอนี่เลย ขนมหนวดมังกรครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าขนมไหมฟ้า จากร้านโรงขนมหนวดมังกรขอนแก่นครับ เป็นของที่หากินยากมาก ผมเคยเห็นแต่ในคลิปนะครับ เพิ่งมาเจอที่นี่ที่แรกเลย แล้วก็ยังไม่เคยกินด้วย เขาบอกว่าเป็นขนมที่มาจากจีนโบราณนะครับ มีลักษณะเป็นเส้นไหมเนียนนุ่มแบบนี้ เห็นคนมุงกันเยอะๆก็เลยไปลองชิมดูอร่อยดีครับ เส้นไหมทำมาจากน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำตาลนะครับ เคี่ยวจนเหนียวแล้วก็มายืดกับแป้งข้าวโพดคั่วทำเหมือนโรตีสายไหมแต่ไม่ใช่นะครับ คนละแบบเลย ใช้มือยืดไปยืดมาเหมือนยืดบะหมี่ เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นเส้นเองนะครับ แล้วก็จัดคำเป็นห่อๆใส่ไส้ สีขาว original ก็จะเป็นไส้ถั่ว สีชมพูก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ไส้คอนเฟลกแล้วก็สีฟ้าจะเป็นอัญชันไส้มะพร้าวคั่วห่อเป็นก้อนๆแบบนี้น่ากินมากเลยนะครับ ขายกล่องละหนึ่งร้อยบาท รวมได้คละได้ เวลากินก็ต้องอมไว้ให้น้ำผึ้งมันละลายแล้วค่อยเคี้ยวไส้นะครับ ถ้าเข้าปากแล้วเคี้ยวเลยเนี่ยมันอาจจะเหนียวนิดนึง ส่วนรสชาติมันก็จะหวานๆหอมๆน้ำผึ้ง มาชิมกันได้ที่นี่เลยครับ ต่อมาเป็นร้านมะม่วงกะปิหวานน้ำปลาหวานแม่สิเรียมครับ มีมะม่วงจัดเป็นชุดพร้อมทาน มีทั้งกะปิหวานที่เขาจะใช้กะปิอย่างดีเอาไปคั่วแล้วนะครับ กลิ่นมันจะหอม รสชาติเข้มข้น แล้วก็มีน้ำปลาหวานสูตรโบราณชาววังด้วย รสชาติจะหอมหวานละมุนนะครับ โรยด้วยกุ้งฝอยขาวจืดเพิ่มความอร่อย หอมมันแล้วก็ไม่เค็มมากด้วยครับ แล้วก็มะม่วงที่เขาใช้จะเป็นมะม่วงเขียวสามรสหรือว่ามะม่วงกิมหง เป็นมะม่วงลูกใหญ่ที่เนื้อเหลืองอมเขียวรสชาติกรอบหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากครับ ขายเป็นชุดชุดละเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมียำมะม่วงก็เจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็มีกะปิหวานน้ำปลาหวานขายแยกเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับ ของเยอะครับ ร้านทุเรียนก็มีนะฮะ อันนี้เป็นร้านทุเรียนพรีเมียมครับ คัดเนื้อคัดขนาดพลูมาแล้ว บ้านไร่ธนิสรมาจากสวนโดยตรงจากจังหวัดจันทบุรีครับ เป็นเกรดคุณภาพเกรดส่งออกเลย มีทั้งหมอนทองพรีเมียม ก้านยาว ชะนี ปาลาอู ภูเขาไฟ ราคาก็ไม่แพงจนโอเวอร์นะครับ คุณภาพสมราคาความพรีเมียมแน่นอน ร้านต่อมาเป็นขนมอาลัวครับ ร้านงามสินขนมไทยอาลัว โอ้โห เขาทำมาได้แบบสวยงามมาก เห็นแล้วไม่กล้ากินเลยนะ อันเล็กๆแบบนี้เป็นของฝากเก๋ๆได้เลยนะครับ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท สี่ฟรีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเซตแบบนี้ เก้า ชิ้น ราคา สาม ร้อยเก้าสิบ ก็ยกกล่องให้เป็นของขวัญของที่ระลึกได้เลยสวยมากๆนะครับดีไซน์ดีมากอันนี้เป็นทองคำนะฮะแล้วก็อีกหลายแบบเลยมีวุ้นกรอบมะตูมวุ้นกรอบสตรอเบอรี่ด้วยสวยจนได้เป็นของที่ระลึกมอบให้ผู้นำอาเซียนมาแล้วนะครับใครจะซื้อเก็บไว้ก็เก็บได้เลยสองอาทิตย์แต่ว่ากินเถอะครับเพราะว่ามันทั้งสวยทั้งอร่อยเลยร้านข้าวซอยน้ำเงี้ยวก็มีนะครับเป็นข้าวซอยรสชาติเข้มข้นสูตรเชียงใหม่แท้ๆชามละแปดสิบบาทแล้วก็มีน้ำเงี้ยวด้วยชามละหกสิบบาทนะครับต่อมาเป็นชาชักจากร้านชามาเลครับมีการชักชาให้ดูด้วยลีลาไม่ธรรมดาเลยวันนี้ร้านแคบไปหน่อยปกติเขาบอกว่าจะลีลาเยอะกว่านี้นะครับเขาบอกว่าการชักชาเป็นการทำให้ชาผ่านอากาศนะครับทำให้นมแตกตัวแล้วก็มีรสชาติที่ดีกลิ่นหอมละมุนมากขึ้นนะครับแก้วนี้ราคาสี่สิบบาทเท่านั้นเองรสชาติอร่อยเข้มข้นเลยครับถัดมาจะเป็นร้านอะโวคาโดปั่นนะครับเมนูเพื่อสุขภาพเป็นอะโวคาโดปั่นผสมกับนมสดแล้วก็น้ำมะพร้าวเป็นสมูทตี้เนื้อเนียนนุ่มอร่อยมากสายสุขภาพก็จะมีสลัดด้วยจากร้านใจสลัดแต่ไม่สลัดรักอันหลังนี้ผมเติมให้เองนะครับเป็นเมนูสลัดหลากหลายแบบมีทั้งสลัดผักสลัดโรยำผลไม้สลัดแขกก็มีครับน้ำสลัดแขกก็จะมีถั่วมีพริกมีเครื่องเทศรสชาติจะคล้ายๆแกงมัสมั่นราคาหกสิบห้าบาทแล้วก็จะมีร้านขนมด้วยเป็นขนมไทยนะครับมีทั้งขนมตาลขนมชั้นขนมเปียกปูนแล้วก็จะมีโรตีสายไหมเจ้าดังอยุธยามาด้วยของกินของฝากแบบซื้อกลับบ้านก็มีของใช้ก็น่าสนใจหลายอย่างครับเครื่องประดับเสื้อผ้าสวยงามก็มีนอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการย่อมๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตข้อมูลสถานที่สำคัญต่างๆในย่านสุขุมวิทบางนาให้ได้เดินชมและถ่ายรูปเล่นกันด้วยนะครับใครอยู่แถวบางนาหรือใกล้เคียงวันหยุดยังไม่มีโปรแกรมไปไหนอยากแนะนำให้มาเดินที่ไบเทคบุรีแห่งนี้นะครับมาหาของกินอร่อยๆครบจบที่นี่ที่เดียวสำหรับตลาดสุนามาร์เก็ตนะครับจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มครับข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เพจสุนาเพจนี้ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ